เจ็ดเทพแห่งโชคลาภผู้มอบพรแห่งโชคและความมั่งคั่ง เทพเจ้าโชคลาภทั้งเจ็ดของญี่ปุ่น ชิชฟุคิวจิน เป็นกลุ่มเทพที่เชื่อกันว่าสามารถนำความรุ่งเรืองความมั่งคั่ง และโชคดีมาสู่ผู้ศรัทธา ในอดีตพวกเขามักถูกวาดภาพนั่งอยู่บนเรือสมบัติทเคเรบุนล่องไปตามแม่น้ำเพื่อมอบโชคให้ผู้คน ตำนานเล่าว่าหากคุณฝันเห็นเทพทั้งเจ็ดในคืนวันปีใหม่แฮซุยุม จะเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภตลอดปีวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเทพเจ้าทั้งเจ็ดแบบเจาะลึกกันทีละองค์ อิเบียสึเทพแห่งโชคลาภและการค้า เทพเพียงองค์เดียวที่เป็นญี่ปุ่นแท้ อิเบียสึเป็นเทพเจ้าที่มีต้นกำเนิดในญี่ปุ่นต่างจากเทพองค์อื่นที่ได้รับอิทธิพลจากจีนและอินเดียพระองค์เป็นที่เคารพของพ่อค้าชาวประมงและเกษตรกรเพราะเชื่อว่าสามารถดลบันดาลความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ศรัทธา ลักษณะเด่น มักถูกวาดเป็นชายแก่ร่าเริงสวมหมวกและชุดชาวประมง มือหนึ่งถือคันเบ็ดสัญลักษณ์แห่งความอดทน อีกมือถือตัวปลาไทย ปลากระพงแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ตำนานของอิเบียสึ มีเรื่องเล่าว่าอิเบียสึเป็นเด็กที่เกิดมาพิการ และไม่สามารถเดินได้ในวัยเด็กเขาถูกพ่อแม่ลอยแพในทะเลแต่ต่อมาก็ได้รับการช่วยเหลือ และเติบโตขึ้นมาเป็นเทพแห่งโชคดีเรื่องราวนี้สะท้อนแนวคิดที่ว่าความพยายามและอดทนจะนำพาโชคดีมาสู่ชีวิต ทำไมถึงควรบูชาอิเบียสึ เหมาะสำหรับพ่อค้านักธุรกิจและชาวประมง ช่วยให้การค้าขายรุ่งเรืองและชีวิตมั่นคง เป็นเทพที่เมตตาไม่ถือโทษโกรธใครง่ายๆ เกร็ดน่ารู้ทุกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของทุกปี จะมีเทศกาลเอบิสุ Festival ที่ศาลเจ้าอิเบียสึหลายแห่งทั่วญี่ปุ่น เช่นศาลเจ้าอิมามิยะเอบิสุ อิมามิยะเอบิสุ Shrine ในโอซาก้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตำนานใหม่ๆ